ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีมาขายของค่ะ ขายของตลาดนัด เราไปดูนะคะว่าป้าตรีขายอะไรมั่ง มีของขายเยอะแยะค่ะ เข้าไปดู ป้าตรีพาเพื่อนๆชมนะคะว่าป้าตรีขายอะไรมั่ง ชมกันนะคะ ของกินเยอะแยะเลย ของน่าทานน่าทานอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว อันนี้ก็แชมปิญญอง นี่ก็พริกเขียว ผสมทรงเครื่องนะคะ มะกอก นี่ก็มะกอกทรงเครื่อง นี่มะกอกเขียวไร้เม็ด อันนี้มะกอกผสมแต่ทรงเครื่อง อันนี้มะกอกผสมแต่ว่ามีเม็ด อร่อย มีแต่ของอร่อยนะคะ อันนี้ที่ป้าตรีมาขายของค่ะ ตลาดนัดนะคะ อันนี้ของเราเตรียมมาแล้ว นี่ นี่ก็มะเขือเทศแห้งค่ะ แล้วก็มาผสมเครื่อง แล้วก็เอามาขาย ใส่มะกอก ใส่น้ำมันมะกอก นี่ใครรู้จักมั่งคะ ที่ภาษาเยอรมันเขาเรียกอาร์ติโชเค นี่ก็มะกอกดำทรงเครื่อง นี่มะกอกยัดไส้พับปริก้า มีแต่ของน่ากิน นี่ก็มะกอกดำ ไม่ผสมเครื่องนะคะ อันนี้มะกอกเขียวแต่ยัดไส้ถั่ว ยัดไส้ถั่ว อันนี้ป้าตรีมาขายของ ส่วนมากจะเป็นมะกอก มะกอกเขียว มะกอกดำ มะกอกแดง นี่มะกอกเขียวใหญ่ อันนี้มะกอกเล็ก มีแต่ของน่ากินน่ากินเลย ขายของตลาดนัดค่ะ นี่คือชีสนะคะ ชีสสด ชีสผสมเครื่อง ทำเองนะคะ ไม่มีสารกันบูดค่ะ เอามาขายตลาดนัด อันนี้คือถั่ว เม็ดถั่วค่ะ กระเทาะมาแล้ว แกะมาแล้ว แล้วก็เอามาผสมเครื่อง แล้วก็มาขายนะคะ ขายตลาดนัด วันนี้ป้าตรีอยู่ที่ตลาดนัดค่ะ อันนี้ชีสสดกับมะเขือเทศสีดา แล้วก็ผสมเครื่อง น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ารับชม สวัสดีค่ะ